แครกเกอร์ข้าวฟักผักครับนำวัตถุดิบนำอุปกรณ์ที่มีอยู่ในโรงเรียนในชุมชนมาแปรรูปครับ
เด็กบ้านสามขาเรามีพื้นฐานจากสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวภูมิปัญญาต่างๆ เด็กเลยเกิดการเรียนรู้จากธรรมชาติมาก่อน แล้วจึงเกิดความคิดเขาคิดอยากทำอะไรก็ปล่อยเขาทำแล้วเราค่อยดูว่ามันจะสามารถต่อยอดไปในทางไหนได้บ้าง
ที่โรงเรียนบ้านสามขานะครับ เรามีหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรท้องถิ่นของโรงเรียนนะครับ ก็คือสามขาเว ประกอบด้วยเรื่องห้วย สามขา เห็ด ป่า นา และข้าวนะครับ เราก็ได้เข้าร่วมโครงการกับทาง OECD ซึ่งได้ส่งเสริมให้เด็กเนี่ยมีกระบวนการคิดสร้างสรรค์
แล้วเด็กๆก็ทำการเดินสำรวจจนได้แรงบันดาลใจที่จะทำเป็นเรื่องข้าวอะค่ะ เด็กๆก็มาคิดต่อว่าข้าวที่เราได้เนี่ยมันมีความแตกต่างจากข้าวที่อื่นได้ยังไง ก็เลยเกิดการพัฒนามาเป็นโครงการแครกเกอร์ข้าวขึ้น
แครกเกอร์ข้าวฟักผักครับ ใช้ฟักทองพันล้านนา2ครับ ผักชยาที่ในหมู่บ้านสามขามีทุกอย่าง แล้วก็เป็นข้าวที่ไร้สารเคมี 100%ของบ้านสามขาครับ
ขั้นที่ 6 ในกระบวนการการเรียนรู้ 6 ขั้นตอนนะคะ เราเรียกมันว่าขั้นตอนของการต่อยอดค่ะ เมื่อเราผ่านการประเมินแล้วอะค่ะ เราก็พัฒนากระบวนการการเรียนการสอน หรือการสร้างชิ้นงานของเราให้ดีขึ้นค่ะ
ครูจะมีแครกเกอร์มาให้เราชิมมีทั้งหมดด้วยกัน 4 สูตร สังเกตดูสีมันว่า เอ๊ะ สีมันเป็นยังไงนะรสชาติเป็นยังไง มันหวานไหม หรือว่าเค็มลุกขึ้นมาชิมแล้วก็เดี๋ยวกลับเข้าไปเขียนในกระดาษโพสต์อิทข้างในนะครับ รวมๆแล้วครูเห็นแล้วว่าสิ่งที่พวกเราอยากที่จะให้มีการปรับปรุงก็คือในเรื่องของรสแล้วก็อยากให้มีผงอย่างอื่น เพื่อให้ได้รสชาติอร่อยขึ้น มีใครอยากจะเสนอให้เพิ่มรสอะไรบ้างไหมรสโกโก้สับปะรดพี่ไฮพี่ไอรสองุ่นพี่เฟรมรส spicy โอ้ที่เห็นโหวตอยู่ในกระดาษโพสต์อิทตรงนั้นก็มีอยู่2รสก็คือรสโกโก้ แล้วก็รสต้มยำ เดี๋ยวเราจะลองมาชิมกัน ถ้าใส่2รสที่เข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงรสชาตินะครับ
หนูชอบรสต้มยำเพราะว่าหนูชอบทานเผ็ดค่ะ ชอบรสต้มยำค่ะ
หนูกินไปกี่ชิ้น
<laughs> หลายชิ้นมาก
สูตรที่ทำอยู่ปัจจุบันดีกว่าสูตรเก่าคือไม่แข็งค่ะ แล้วก็เคี้ยวง่าย เวลาเก็บนานๆ ถ้าเป็นสูตรเก่าก็จะแข็งค่ะ
มันก็จะเกิดประโยชน์กับเด็กๆ ก็คือเด็กๆ ก็จะได้มาเรียนรู้ตรงนี้เป็นแลบฟุตให้เด็กๆ ได้มาทดลองได้มาค้นคว้า ฝึกกระบวนการขาย ฝึกกระบวนการผลิตนะครับว่าจะต้องทำยังไง ตอนนี้เราก็มีบรรจุอยู่ 2 รูปแบบก็คือเป็นถุงซิป เราเน้นจำหน่ายทั่วไป นอกจากนี้เราก็มีอีกแพ็กเกจหนึ่งก็คือแพ็กเกจที่ทำจากกระดาษฟางข้าว เด็กๆ ก็จะได้ค่าตอบแทนเป็นรายชั่วโมงนะครับ โดยมาทำในตอนเย็นหรือว่ามาทำในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ
ได้ทำกับเพื่อนๆสนุกค่ะ แล้วก็ได้คิดการแก้ปัญหาว่าทำอะไรผิดแล้วก็ทำอะไรถูกค่ะ
หนูได้ความรู้ค่ะ และได้รู้ว่าแครกเกอร์มันทำยังไงค่ะ จะได้เอาไปใช้ต่ออีกค่ะ
ได้รู้จักความการทำงานเป็นทีมครับ แล้วก็ได้ รู้ว่าน้องๆแต่ละคนนะครับ มีความสามารถพิเศษในทางที่แตกต่างกันครับ
เป็นเรื่องสำคัญที่เด็กต้องเรียนรู้ในสิ่งเหล่านี้นะครับ โลกปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น เด็กของเราเราคิดว่า ใช้ชีวิตอยู่ในชุมชนเนี่ยเด็กต้องมีพื้นฐานการคิดที่ดี ต้องคิดเป็นก่อน
ถ้าเราสอนให้เด็กคิดหรือว่าเรียนรู้ร่วมกัน เขาจะเห็นความสำคัญของสิ่งที่เขาได้คิดได้ทำแล้วเขาจะรู้ว่าควรจะต่อยอดไปในทางไหน สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่เรามองว่ามันน่าจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้นกับตัวเด็ก แล้วเด็กเหล่านี้แหละที่จะเป็นอนาคตของชาติเราจริง ๆ ในอนาคตต่อไปค่ะ